ลุก
ครับ
มาตอบคำถามกัน
ครับ
รายการ ปริศนาฟ้าทลายโจร
ครับผม
ปริศนาฟ้าทลายโจร
โดนแล้วผม
จะถามคำถามว่า เงาะโรงเรียนมาจากโรงเรียนสหอชายล้วนหรือหญิงล้วน
ยิงล้วนครับผม
หญิงล้วนผิด นี่ โอ้ย ควายสองตัวมีสี่เขาและควายสามตัวมีหัวใจกี่ดวง
มีหนึ่งดวงครับ
หนึ่งดวงผิด
ผมเปาเล่นอะไรเลยครับ
ช้างหนึ่งตัวมีสองงาและช้างสามตัวมีงาข้างงวงกี่งวง
สามงวงครับ
ช้างสามตัว
ครับ
มีงาข้างงวงกี่งวง
ก็หนึ่งงวงไงครับ
ฟังดีๆช้างหนึ่งตัวมีสองงาและช้างสามตัวมีงาข้างงวงกี่งวง
งาแข้งงวง จะมีงวงเดียวกับช้างมันมีงวงเดียวอะครับหมูครับ มีไม่มีกี่งวงอะครับหมู
ช้างสามตัวนะ
มันก็สามตัว
ครับ ก็งวงเดียวครับหมู
แน่ใจ
แน่ใจครับ
ถูกไหมสามงวงสามงวงดิ
สามตัวก็มีสามงาอันนี้สามงา
หมูปอเล่นอะไรครับเนี่ย
ทาหน้าทาหน้าทาหน้า
เล่นอะไรครับเนี่ย
นี่โนโน ลองดูสักหน่อย นี่
ทางม้าลายมีม้าลายกี่ตัว
มีครับอยู่ ทางมาลายมันไม่มีสักตัวมันเป็นทางมาลาย
เฮ้ยถูกถูกถูกเฮ้ยถูกถูกเนี่ย ทางช้างเผือก มีช้างกี่ตัว
มันไม่ใช่มีครับทางช้างเผือกไม่มีช้างครับ
เอ้ยโอ้ยถูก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 
ไปแล้วนอนแล้วนอนนอนนอน
แน่นอน อาบน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาจะเห็นใคร
ไม่เห็นใครสักคนครับเห็นแต่เงาครับ
เห็นตัวเองเห็นตัวเองเห็นตัวเองอ๋อโอ้โห
โอ้
โอเคนี่คือรายการปริศนา ฟ้าทลายโจรนะครับ
เออ
นี่ครับ
มีกี่วันครับ
อันนี้นะครับ
ขอวันเดียวพอนะครับ
เดี๋ยวมีคำถามมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้
โอเคฝันดีฝันดี
ครับผมครับครับครับโอ้
โอเค โอเค